วิธีโหลดแอป Canva นะครับ ถ้าเป็นเป็นบน iOS ก็มาที่ App Store นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Play Store เนาะ แตะเข้าไปครับ พอแตะเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ไปที่ค้นหาแอปเนี่ยครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ C A N V A อย่างนี้ครับ Canva ตัวนี้ แตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนมาดูตรงนี้นะ นี่ครับ สัญลักษณ์แบบนี้ กดรับครับ ติดตั้งครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รหัส Apple ไอ ดี ของเรานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าฝั่ง Android ต้องใส่หรือเปล่านะครับ โอเค ทีนี้เราใส่รหัส Apple ไอ ดี แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ครับ เรียบร้อย ก็รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ เรียบร้อย แตะเปิดครับ พอเปิดเข้ามาเนี่ย เราสามารถล็อกอินได้เข้าด้วย Gmail ของเรานะครับ หรือจะ Facebook ก็ได้ ทีนี้ผมจะดำเนินการด้วย Gmail นะครับ Google แล้วก็แตะเข้าไป ดำเนินการต่อครับ ทีนี้มันก็ระบบก็จะให้เราเลือกเมลเนาะ เราก็ใส่เมลของเราเข้าไปจึ๊บพิมพ์รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเมลอะเนาะ กดถัดไปครับ พอกดถัดไปเสร็จปุ๊บระบบก็จะพาเราไปที่แอปเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนี่ฮะ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ แต่นี่ก็คือหน้าตาของแอปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างงานสร้างผลงานของเราด้วยรูปภาพหรือวิดีโอแบบไหนติดตามกันคลิปหน้าครับ